นะครับในข้อที่6นะครับ นะ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยม ABCD เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะด้าน AB ยาวเท่ากับ4ถ้า AB เท่ากับ4สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้าน CD ก็ต้องเป็น4ด้วย นะ BC เท่ากับ1ดังนั้นนะครับ ระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน ตรงนี้ช่วงนี้นะครับ นะ GH ก็ต้องเป็น1ด้วย นะต่อไปนะ เขาบอกว่าให้ AE เท่ากับ x สมมุติ AE เท่ากับ x ช่วงนี้สมมติว่าเท่ากับ x ED ตัดกับ AC ที่ F เมื่อลาก AD แล้วก็เมื่อลากED นะครับ นะแล้วก็ AC นะครับมันจะมาตัดกันที่จุด F นะนั้นจุด F เนี่ย มันก็จะแบ่ง 1 หน่วยตรงนี้ นะครับให้เป็น2ช่วง ช่วงข้างบนเนี่ยก็เป็นความสูงของสามเหลี่ยมบน เป็นความสูงของสามเหลี่ยมนี้ นะช่วงข้างล่างตรงนี้ก็เป็นความสูงของสามเหลี่ยมอันล่างอันนี้ นะ ถ้าพื้นที่ของ รูปสามเหลี่ยม AEF พื้นที่ของ AEF รูปนี้นะครับเท่ากับ1/6ตารางหน่วย พื้นที่ตรงช่วงนี้เท่ากับ1/6ตารางหน่วย นะเขาให้เราหาค่าของ x คูณด้วย 3x ลบ1นะครับ นะ ก็จริงๆข้อนี้มันมีแต่การบรรยายโจทย์มามันไม่ได้มีรูปมาให้นะครับรูปเราต้องวาดขึ้นมาเอง นะจากที่โจทย์บรรยาย นะครับ ทีนี้มาดูความเป็นสามเหลี่ยมคล้ายครับ นะ สามเหลี่ยมคล้ายต้องมีมุมเท่ากัน3คู่ นะครับ รูปนี้นะครับ กับรูปนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ เราดูยังไงบ้าง มุมตรงข้ามที่เกิดจากการตัดกันมันต้องโตเท่ากัน มันก็เลยทำให้ มุมนี้ กับมุมนี้ โตเท่ากันแล้วหนึ่งมุมหนึ่งคู่แล้ว โอเคไหมมุมตรงข้ามโตเท่ากันเมื่อเส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามจะโตเท่ากันหนึ่งคู่ละ อันที่สอง สี่เหลี่ยมผืนผ้าเองมันก็เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานด้วย เมื่อเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานทฤษฎีเส้นขนานมุมแย้งต้องโตเท่ากัน ดังนั้นมุมคู่นี้โตเท่ากัน เช่นเดียวกัน มุมนี้ กับมุมนี้ก็จะโตเท่ากัน เพราะมุมแย้งเหมือนกัน งั้นถ้าเกิดครูจับรูปสองรูปนี้นะครับวาดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วครูก็จะวาดรูปเล็กให้เหมือนรูปใหญ่แต่ว่าย่อส่วนลงแค่นั้นเอง ให้มันหันทางเดียวกัน แต่ย่อส่วนมันลง ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด F นะครับ D จุด C F D C อ่ะ งั้น อีกรูปหนึ่งนะครับก็แบบเดียวกันเลยนะครับ หันทางเดียวกันเลย มุมหันทางเดียวกัน สามเหลี่ยมเล็กเนี่ยมันก็คือ สามเหลี่ยม AEF AEF ตอบกูก่อน จุดยอดจุดนี้ ต้องเป็นจุดอะไร
F
F มุม1ขีดตรงนี้ มันก็คือตรงนี้ถูกปะ ดังนั้นจุดยอดตรงนี้ก็ต้องเป็นจุด E เจ้ามุมจุดตรงนี้ มันก็คือตรงนี้ถูกปะ เพราะฉะนั้น จุดยอดตรงนี้ก็ต้องเป็น A นะครับ เขียนรูปเล็กให้เหมือนรูปใหญ่นั่นแหละแค่ย่อส่วนมันลง แล้วเอา ชื่อจุดยอด ตามหลังเข้าไป เพื่อให้มันดูง่ายนะครับทำแล้วให้มันดูง่าย ทีนี้ สิ่งที่ต้องการจะพูดถึงนะครับก็คือ สามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยนอกจากเรื่องของความยาวด้านของสามเหลี่ยม ที่จะเป็นสัดส่วนเดียวกันแล้ว นะครับอย่างเช่นนะครับอย่างเช่น FD ก็ต้องคู่กันกับ FE ใช่ป่ะ FD ส่วน FE ถ้าเป็น DC ก็ต้องส่วนด้วย EA อันนี้เขียนเป็นรูปใหญ่หารรูปเล็กอยู่นะครับ FD หารด้วย FE นะก็ต้องเป็น D ก็ต้องเท่ากับ DC หารด้วย EA ก็เท่ากับ FC หารด้วย FA นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังมีอีกนะครับที่เท่ากันนะ คือความสูงครับ ความสูงก็จะเป็นสัดส่วนเดียวกันด้วย นะ งั้นความสูงของ เจ้ารูปใหญ่นะครับ ความสูงเจ้ารูปใหญ่ คือเส้นนี้นะครับ ตรงนี้จุด F สิ อ๋อจุด G จุด G ความสูงเส้นนี้เป็น1ลบ h นะครับ แล้วก็ ความสูงของอันนี้ก็จะเป็น h นะครับ นั้นจะเท่ากันกับ1ลบ h ส่วน h ด้วย นะไม่ใช่แค่ความยาวด้านนะครับ ที่จะเอามาเขียนสัดส่วนสามเหลี่ยมคล้ายได้ ความสูงก็เขียนได้ ตอนนี้สัดส่วนความยาวด้านที่เราเขียนเนี่ยเราใช้รูปใหญ่หารรูปเล็ก งั้นความสูงก็ต้องเอาความสูงรูปใหญ่หารความสูงรูปเล็กนะ ตรงนี้งงๆไหมครับ
ไม่งง
โอเคนะ อ่ะ เงื่อนไขเนี่ยเขาให้มาเป็นเรื่องของว่าพื้นที่ของรูปนี้ พื้นที่ของสามเหลี่ยมอันเล็กนี่ ว่าเท่ากับ1/6ตารางหน่วย พื้นที่ของมันก็ต้องเกิดจากเศษ1/2คูณฐานคูณสูง นะฐานของมันนะครับนะ a ถึง e ยาวเท่ากับ x ช่วงนี้เท่ากับ x นะ สูงของมันก็เป็น h นั้นก็เลยได้ว่าเศษ1/2คูณ x คูณ h เท่ากับ1/6ตอนนี้ จุดเริ่มต้นของการไล่จริงๆนะครับมัน สตาร์ทแถวๆนี้ เศษ2คูณ x คูณ h แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันเป็นตัวแปร2ชนิดใช่ไหมทั้ง x ทั้ง h มันก็ยังแก้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็น x อย่างเดียวหรือว่า h อย่างเดียวมันก็จะแก้ได้เราก็เลยย้อนกลับไปคิดว่างั้นต้องไปหาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ h นะครับเพื่อเอามาเปลี่ยนรูปตัวแปร นะอย่างเช่นเราจะคง x ไว้เราก็ต้องเปลี่ยน h ออก ถ้าเราจะคง x ไว้ งั้นเราต้องไปรู้ให้ได้ว่า h มันเท่ากับอะไรในรูปตัวแปร x นะครับมันก็จะย้อนกลับไปละ ไปย้อนกลับไปหาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ h นะครับ นะ เราก็จะพักตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวพักตรงนี้ไว้ก่อน เราต้องไปหาให้ได้ว่า h เนี่ยมันเท่ากับอะไรในรูปของ x โอเคอ่ะ งั้นย้อนกลับมา เราจะได้ว่า AE ส่วน FH เท่ากับ DC ส่วน FG นะครับAE เอา x กับ h มาเทียบกันเลย ด้านนี้ส่วนด้วยด้านนี้ ด้านนี้ ส่วนด้วยด้านนี้ มันก็ต้องไปเท่ากับ ด้านนี้ส่วนด้วยด้านนี้ นั้น AE ส่วน FH ก็จะเท่ากับ DC ส่วนด้วย FG นะครับ แล้วจากที่โจทย์กำหนดนะครับ โจทย์มันบอกว่า a ถึง b เท่ากับ 4 มันทำให้ d ถึง c ก็เท่ากับ 4 ไปด้วยนะครับ เส้นนี้เป็น 4 งั้นก็แทนค่าได้แล้วนะครับนะ DC ก็โดนแทนค่าด้วย4นะ AE ก็คือ x นะ FH ก็คือ h FG นี่ช่วงนี้ก็คือ1ลบ h ตรงนี้ก็แทนที่ด้วย1ลบ h เข้าไป งงไหมครับ สับสนเปล่า สิ่งที่เราต้องการคือความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ h นะ เราก็เลยเอามาตรงๆเลยเนี่ยครับ ต่อนะครับ คูณไขว้1ลบ h จึงต้องขึ้นมาคูณกับ x ตรงนี้ h ก็ต้องขึ้นไปคูณกับ4เอา x คูณแจกแจง x คูณ1ได้ x x คูณลบ h ได้ลบ xh เท่ากับ 4h งั้น จากตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเจอปัญหาว่ามันเป็น2ตัวแปร x กับ h งั้นต้องพยายามให้ทำให้เป็นตัวแปรชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงอย่างเดียว เราก็เลยตั้งใจจะทำให้เป็นในรูปของ x ดังนั้นเราต้องเอา h ไปเปลี่ยนออกใช่ไหม เราก็เลยต้องรู้ให้ได้ว่า h มันเท่ากับอะไรในรูปของ x นะ ก็เลยต้องทำให้เป็น h เท่ากับนะครับนะ ที่เราต้องการในรูปตัวแปร x เพราะว่าในเทอมนี้ ที่เขาให้เราหาเนี่ยมันอยู่ในรูปของ x x คูณกับ 3x ลบ1นะ งั้น หลักในการทำนะครับ ตอนนี้เราต้องการทำให้เป็น h เท่ากับ นะเพื่อจะเปลี่ยน h ออกนะจึงต้องรู้ว่า h เท่ากับอะไรนะ แปลว่าต้องการ ทำให้เป็น h เท่ากับ มองหาทุกเทอมที่มี h เทอมที่มี h นะครับก็จะมี เนี่ยครับ ลบ xh กับ 4h มองหาทุกเทอมที่มี h แล้วเอามาไว้ข้างเดียวกัน มันก็จะกลายเป็น 4h บวก hx เท่ากับ x นะ มองเอาทุกเทอมที่มี h นะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงตัวร่วม h ออกครับ ดึงไอ้ตัวที่เราต้องการออก ตรงนี้เมื่อดึง h ออกมันก็จะเหลือ 4 ตรงนี้เมื่อดึง h ออกก็จะเหลือ x ก็เลยกลายเป็น h คูณด้วย x บวก4เท่ากับ x ย้ายข้างให้เหลือแต่ h จึงได้ h เท่ากับ x ส่วน x บวก4เนี่ยครับมาเป็นตรงนี้ครับ นั้นก็พร้อมที่จะเปลี่ยนรูปแล้ว แทนที่ h ตรงนี้ลงไปด้วย x ส่วน x บวก4โอเค ครูย้าย1ส่วน2มาไว้ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น2งั้นทางด้านฝั่งนี้นะครับ เมื่อ1ส่วน2ย้ายมาแล้วกลายเป็น2 1ส่วน6คูณด้วย2มันก็กลายเป็น1ส่วน3ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น1ส่วน3แล้วก็ x คูณ x ก็เป็น x กำลัง2 x กำลัง2ส่วนด้วย x บวก4เท่ากับ1ส่วน3คูณไขว้ เอา3ขึ้นมาคูณกับ x กำลัง2เอา x บวก4ขึ้นไปคูณกับ1 3เมื่อขึ้นไปคูณกับ x กำลัง2ก็ได้ 3x กำลัง2 x บวก4เมื่อขึ้นไปคูณกับ1ก็ได้ x บวก4ย้าย x มาเป็นลบ x แล้วดึงตัวร่วม x ออกซะ 3x กำลัง2มันหมายถึง3คูณ x คูณ x ลบด้วย x ก็หมายถึง x คูณอยู่กับ1แล้วเท่ากับ4ดังนั้นเมื่อดึงตัวร่วม x ออกนะครับ อันนี้ก็ยังคงเหลือ3กับ x นะเมื่อดึงตัวร่วม x ออกก็เหลือ3กับ x ลบด้วยอันนี้เมื่อดึงตัวร่วม x ออกก็จะเหลือ1งั้นได้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเทอมที่โจทย์ถาม คือ x คูณด้วย 3x ลบ1มีค่าเท่าไหร่ก็ตอบมีค่าเท่ากับ4งงๆอะไรไหมเนี่ย